สีจงช่วยป้องกัน ซึ่งอุปัทวันอันจะเกิดมี ให้สำเร็จเสร็จพิธีบรรพกิจเหมือนดังโอษฐ์อมรินทราฤทธิ์อันเรืองเดช ขอเดชะพระโลกเชษฐอุดร จงช่วยประสิทธิ์ประสานพรให้ ในเร็วพลันวันนี้ก็ข้าเถิด นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี สิทธิชยมังคลานาดีสวัสดียานโยชน์ เคราะห์หายโหดหายหนีอันตรายราคีหายสวงเข็ดควงหายสูหนี เคราะห์เข็นพีวินาศบริษัทนี้ไกลพุทธาไปคมแพ เตชะปุงมานทำบันดาลพันทีเคราะห์หายทีบเสนี สังฆาตีปุงหายเตชะยายปุงเข็นยาได้เป็นอันตรายอย่างจากสิ่ง ทุกหายยิ่งเทียมตนใจกังวลเดือดหอนสัพพะคอนหายเสีย อัจฉะในวัน นี้ สี สี สุมังคละสุภสวัสดีวิเศษอาติเรกชัยศรี ความสวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลายทั้งนราเทพานาครุฑ เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมราชจตุราทั้งสี่ ทุกที่พร้อมจักรวาลกับทั้งภูมิสถานเจ้าที่ จึงพร้อมกันมาซื่นสมยินดีซึ่งมังคลาราศีอันวิเศษวันนี้พระเกศเข้าสู่ราศี เป็นวันดีสุขนาดอินทผาทพร้อมปรียางทั้งนางว่างกาดคู ทั้งเป็นหมู่อยู่สนดอนพระอาทิตย์จรจันทร์ฤกษ์อังคารเถิกมหาชัยพุธพฤหัสไปเป็นโชค สุขสอโยกพร้อมลัคนาตามตำราว่าได้เลิกเถิกหน่วยชื่อว่าอามุตตรา วันเจ้านาค ขวัญหัวเจ้าไปอยู่วังน้ำลึกน้ำป่า คอยมามื้อนี้วันนี้ ล่อนว่าขวัญเจ้าไปอยู่ต่างแดน ขอให้มามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าหากไปอยู่นำท่านอีสวน ขอให้มามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าหากไปซุ่มซื่นดอนสาวอ่อนน้อย ขอให้มามื้อนี้วันนี้ว่ามาเถิด ขวัญเจ้านาค ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นชลธีอโนดาต ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำไปไกล ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยมมานาลอยล่อง ขวัญเจ้าเคยไปข้างทางไกลเกาะแก่ง ขวัญเจ้าไปแห่งห้องสมุทรกว้างขวางเออเทีย ขวัญเจ้าไปเล่นลี้อยู่น้ำลึกหินผา ขวัญเจ้าไปสมป่าขี่มัจฉาลอยเล่น ขวัญเจ้าไปวังกวางมาเด้อ อย่าได้อยู่ อย่าได้ปะพ่อแม่ไว้ทางพี่เพิ่นของว่ามา ขวัญเจ้านาค เจ้าอย่าไปสมสาลีไก่แก้วขันเจียวเจียวอยู่ภูผา อย่าไปสมฝูงหมูถ้วยคำและเนื้อเถื่อน อย่าไปอยู่เป็นเพื่อนหมูผี ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินคีรีนอกเขต ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเที่ยวประเทศต่างไกล อย่าไปหลงใหลเสยชมพงไพรและป่าไม้ อย่าไปอยู่นำหมู่ลิงลม อย่าไปชมหมู่ลิงค้างเฒ่า หมู่นกเขาและเสือสิงห์ ควายกระทิงและแฮดช้าง อย่าลงเข้าเถื่อนถ้ำกว้างภูคูหา ทั้งวังปลาและสัตว์ไม้ สอยซื่นใสมารยา ดูตระการตางามสะพรึง
คันว่าเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วอย่าหัว
เดี๋ยวให้ช่วยกัน Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.
ลอง ลอง ลอง
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ต้นตำราเนาะ ไป ชยันโตใน